รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะเดือนพฤศจิกายนนั้นเป็นเดือนที่ไม่ค่อยมีวันหยุดแต่พวกเราก็มีความสุขถ้าเราสนุกและมีความสุขอยู่กับการทำงานแน่นอนชีวิตเราก็ยิ้มได้หัวเราะได้นะคะ เรามาเริ่มกันในช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงว่าราหูของดวง จะต้องย้ายประจำปี ย้ายในวันที่สิบธันวาคมแต่ก่อนสิบธันวาคมห้าสิบสี่วันหลังสิบธันวาคมอีกห้าสิบสี่วันนั้น มันมีผลค่ะส่งตรงต่อราศีใด ในเรื่องของการเงินบ้างเดี๋ยวเราจะต้องไปฟังจากอาจารย์แหม่ม อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้เอาไปเลยอย่างที่บอกว่า ทานแล้วอาหารเจยังติดใจอยู่นะคะวันนี้ก็อยากจะขอฝากให้กับแฟนๆรายการแซ่บมากๆวุ้นเส้นชะอมเห็ดโคนค่ะ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพวันนี้ค่ะ การดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบผสมผสานนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง คุณหมอที่โรงพยาบาลบางประกอบเก้า International วันนี้จะมาให้คำแนะนำค่ะและช่วงสุดท้าย Happy Trip Happy Time สัปดาห์ที่แล้วได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรสัปดาห์นี้เราเลยจำเป็นต้องต่ออีกเนื่องจากว่าโครงการของท่านเยอะมากและเป็นโครงการดีๆต่อเยาวชนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็ก รุ่นกลางและรุ่นสูงวัย ตั้งแต่โครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องโตไปไม่โกงคำว่าสโลแกนของกรุงเทพมหานครทั้งชีวิตเราดูแลหมายความว่าอย่างไร ไปพบกับท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ด้วยกันค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดยบัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
ลัคกี้มิวสุขภาพกับราศีสัปดาห์ที่แล้ว เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าราศีไหนที่มีปัญหากับช่วงของราหูย้าย ที่จะย้ายในวันที่ สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ คราวที่แล้วเรื่องของงานสัปดาห์นี้ เรื่องของเงินและอาจารย์แหม่มรอคอยแฟนๆรายการอยู่นะคะ
เราก็มาคุยกันเรื่องของพระราหูกันต่อนะคะ ว่าตอนนี้พระราหูเนี่ยที่ย้ายราศีเข้ามาเนี่ยส่งผลอะไรในเรื่องของการเงินการทองกับใครบ้างนะคะสำหรับราศีที่ส่งผลที่สุดนะคะในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็หนีไม่พ้นราศีกันนะคะ เพราะว่าพระราหูเราเนี่ยย้ายเข้ามาในเรือนของราศีตุลส่งผลอะไรบ้างทำให้เสียหายอะไรบ้างเราก็มาดูนะคะว่าในเรื่องของการเงินการทองก็มีเรื่องของการลงทุนนะคะ มีเรื่องของการที่เขาเรียกว่าใช้เงินมากมาย ตอนนี้พระราหูเข้าเรือนการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์นะคะ การเงินครั้งนี้จะส่งผลถึงอะไรบ้าง ถึงเรื่องของอุปสรรคต่างๆ ในการใช้จ่าย ถ้ามีใครมาหยิบยืมเงินทองเราไปจะมาคืน ก็อาจจะไม่คืน ก็เรียกว่าถูกโกงได้นะคะ ในขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยเอาเงินไปลงทุน ซึ่งยังเกิดความไม่มั่นใจ แล้วก็ทุ่มเทลงไปก็เสียหายได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้ที่พระราหูล้วงทรัพย์เนี่ยเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน เรื่องของการที่มีบริวารมากู้ยืมเงิน หรือแม้แต่ว่าเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเสียหายได้ อันนี้ถือว่ามากมาย ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าพระราหูส่งผล เราก็ถือว่าเราได้รับทรัพย์เหมือนกัน มีการล้วงทรัพย์ออกไปแต่ได้กลับคืนมามากกว่าเดิมนะคะ อันนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องของความโชคดีด้วย เพราะว่าพระราหูย้ายมาครั้งนี้นะคะ เขาเรียกว่าย้ายมาไม่ได้ทำลายล้างซะอย่างเดียว ไม่ได้วุ่นวายซะอย่างเดียว ก็ยังมีจุดดีๆให้ส่งผลถึงเราด้วยนะคะสำหรับราศีกันก็ต้องระวังตัวให้ดีค่ะ กับการที่จะใช้จ่ายเงินทอง อย่าฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย เพราะว่าอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจเราด้วยนะคะ ว่าเราจะปรับตัวเข้ากับความวุ่นวายอันนี้ได้ไหมต้องบอกก่อนนะคะว่าพระราหูเนี่ยคือความวุ่นวายก็จริง แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณสามารถปรับตัวเข้ากับความวุ่นวายอันนี้ได้ ดาวพระราหูเขาจะกลายเป็นดาวมหาโชคในทันทีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะตรวจสอบดวงชะตาหรือเราจะหาวิธีรับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงดีนะคะ ติดต่ออาจารย์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
Happy Life กับคุณ
ย่างย่างทอดทอด อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตรา เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ช่วงล่างใหม่มั่นใจทุกสภาวะไฮลักซ์วีโก้แชมป์ เกาะถนนหนึบ
เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ
อืมไมโลอร่อยจังพร้อมแล้ว
ไมโล three in one อร่อยทุกเช้า มีแคลเซียมโปรโตมอลต์และวิตามินจากไมโลแอคทีฟบี
อร่อยเกินคาดนายเนี่ยไม่เบาเลยนะ นายนั่นแหละที่ไม่เบา
ลุ้นโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือนแจกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่รางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันมัชหนึ่งคันรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท ตัดชิ้นส่วนด้านภาษาไทยของกล่อง ยู เอช ที หรือถุงพาสเจอร์ไลซ์ของกะทิอร่อยดีขนาดใดก็ได้เขียนชื่อที่อยู่ส่งมาที่ตู้บอนหนึ่งบนสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์รีบส่งด่วนวันนี้ถึงสิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อิชิตันแจกทองมูลค่าเป็นล้านแจกเร็วทั่วไทย
เป็นคนแรกของจังหวัดสุรินทร์
พี่เจจัดหนักเจ้า
ง่ายๆไม่ต้องส่งชิ้นส่วน
ส่งรหัสฟรีถึงยี่สิบหกธันวาคมนี้
คุณก็พลิกชีวิตได้
อากาศกำลังจะหมดมาครับแม่ออกซิเจนจะลอยตัวอยู่ในที่ต่ำ
เซเว่นซีโอเชียนโกลน้ำมันตับปลาผสมวิตามินรวม มีโอเมก้าสาม ดี เอช เอ บำรุงร่างกายป้องกันการขาดวิตามินอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สติง Back to Base Live in Bangkok สดทุกเพลงฮิตจากสุดยอดนักดนตรี สิบสอง ธันวาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ สติง Live in Bangkok สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน สร้างสรรค์โดย Live Nation และ บี ซี Tero Entertainment
เมื่อมานูก้าฮันนี่น้ำผึ้งแท้คุณภาพดีจากนิวซีแลนด์มาผสานเป็นหนึ่งเดียวกับรังนกแท้สีเหลืองทอง ใหม่สกอตรังนกแท้มานูก้าฮันนี่อีกระดับของคุณภาพ
ช่วงล่างใหม่มั่นใจทุกสภาวะไฮลักซ์วีโก้แชมป์ เกาะถนนหนึบ
เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ
ช่วงอร่อยร้อยอร่อยกับครัวคุณหรีดสนับสนุนโดย หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี เส้นหมี่อบแห้งไวๆ
อร่อยอร่อยอร่อยขอฝากเมนูนะฮะซึ่งถ้าปกติแล้วถ้าเราจะไหว้หรือเราจะไปทำบุญเนี่ย โดยเฉพาะวันเกิดเราก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นเส้นถูกไหมดังนั้นวันนี้ค่ะหรีดเมนูฝากไว้นั่นคือวุ้นเส้นแต่ไม่ใช่วุ้นเส้นผัดไข่ค่ะหรือไม่ใช่แกงจืดวุ้นเส้นนั่นเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาวันนี้เมนูของหรีดค่ะวุ้นเส้นเห็ดโคนผัดชะอมเมนูนี้ต้องขอขอบคุณโรงเจค่ะเพราะหรีดได้เมนูนี้มาจากโรงเจค่ะแล้วขอบอกเลยว่ามันอร่อยมากๆจึงอยากจะขอฝากให้กับแฟนๆรายการ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียน
เรามาเริ่มกันก่อนตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำขิงที่ยังมีเปลือกอยู่นี่นะคะอย่างนี้เลย ผัดหมูผัดผักเนี่ยหลีจะใช้ขิงเนี่ยเป็นประจำไม่ต้องไปลอกปอกเปลือกออก หั่นมันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนตื่นแต่ถ้าใส่น้ำมันลงไปมันก็จะยิ่งตื่นมากขึ้น ตรงนี้เรามีขึ้นช่ายกับขิงอีกเช่นกัน ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะใส่ลงไปตรงนี้เลย พริกไทยตรามือที่หนึ่งคลุกตรงนี้แหละ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดโคน ผัดไปได้สักพักหนึ่งตามด้วยชะอม ต้องให้ทุกอย่างสุกหมดเห็นไหมฮะสังเกตว่าถ้าเราเตรียมภาชนะอย่างดีเตรียมของที่จะใส่เรียบร้อยก็จะทำให้หนึ่งการทำอาหารของท่านนั้นง่ายขึ้นพริกชี้ฟ้าก็ตรงนี้ก็ลงด้วยเช่นกัน พอตรงนี้สุกหมดแล้ว นี่ค่ะเจ้าวุ้นเส้นลงได้เลย ให้ทุกอย่างเข้าเนื้อนะวุ้นเส้นเลย หอมมาก เราจะมาเหยาะสุดท้ายใส่ซีอิ๊วลงไปอีกนิดนึง เหล้าจีนหน่อยนึง พริกไทยอีกนิดนึงค่ะตรามือที่หนึ่ง หอมเลยให้นะ น้ำซอสน้ำปรุงรสต้องเข้าไปในวุ้นเส้นแต่ถ้าเรานำวุ้นเส้นลงไปก่อนวุ้นเส้นเราเละแน่นอนและดีไม่ดีชะอมไม่สุกเราก็รู้สึกจะรังเกียจมันซะอีกนะอันนี้ชะอมสุกแล้วนะเห็ดโคนเนี่ยจริงๆมันแป๊บเดียวมันก็สุกแต่เราต้องการให้กลิ่นของเห็ดโคนความหวานของเห็ดโคนนั้นลงไปจุนเจือเจ้าชะอมนี้แหละค่ะตอนนี้พร้อมแล้วเสิร์ฟ ปึ๊บ วุ้นเส้นมีอายุยืนยาว เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราก็จะได้ไปพบกันนะฮะที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International วันนี้ค่ะจะเป็นสาระของเรื่องการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบผสมผสานจะทำอย่างไร ในเมื่อเป็นไปแล้ว ฉันรักษาทางแพทย์วิทยาศาสตร์ทางเดียวฉันก็ไม่มั่นใจ ฉันก็อยากจะรักษาทางอื่นด้วยดังนั้นวันนี้ค่ะเรามีหลายหลายทางแต่ไม่ใช่ทางใดทางหนึ่งผสมผสานที่จะทำให้คนไข้นั้นสบายที่สุดค่ะ
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะอยากจะบอกว่าโรคนี้เป็นโรคร้ายที่พวกเราไม่ต้องการอยู่กับเขาเลยแต่เราจำเป็นต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขนั่นคือนะคะ การดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบผสมผสานจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัวท่านคือนายแพทย์สัมพันธ์ธนกิจจำรูญว่าวิธีการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบผสมผสานนั้นน่ะ มีวิธีอะไรบ้างและดีที่สุดค่ะ
ฮะคือการรักษาดูแลผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราต้องให้เขาเข้าใจก่อนว่าการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่าหายจากเป็นมะเร็งนะครับ
อืม
นะฮะทำให้เขาทำใจไว้เลยว่าเขาเนี่ยไม่หายหรอกแต่ว่าเขาสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้โดยการอย่างมีความสุขแล้วก็อายุยืนทีเดียวงั้นเราจะเน้นเรื่องคุณภาพชีวิตมากกว่า
อืม คุณหมอ ค่ะ
นะฮะแทนที่จะเป็นเน้นเรื่องการรักษาเอาเอามันออกจากตัวเราเนี่ยซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงฮะ
อืม ค่ะ
งั้นงั้นการดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ย
อืม
ร่างกายเราทุกคนเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันมีศักยภาพอันนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ในการปกป้องตนเองจากสิ่งที่จะมาทำร้ายร่างกายเรารวมทั้งมะเร็งด้วย
ค่ะ
อันนี้ศักยภาพอันเนี้ยมันจะอ่อนแอลงตามอายุนะฮะอายุมากขึ้นมันก็อ่อนแอลง
อืม อืม
ตามสภาพแวดล้อมที่มาทำร้ายเราทางสังคมทางในรอบรอบตัวเราเนี่ยฮะอันนี้เราทำยังไงเราเพิ่มศักยภาพอันเนี้ยซึ่งแนวทางเราที่เนี่ยเราทำอยู่
ค่ะ
แนวที่เราใช้กันมากที่สุดตอนนี้ในโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าเราเนี่ยก็คือแนวทางชีวจิต
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งทางแนวทางชีวจิตเนี่ยจะเป็นตัวแนวทางซึ่งเป็นแนวทางหลักซึ่งเราใช้เพิ่มศักยภาพอันเนี้ยต่อคนไข้ นะฮะแต่เรามีหลายหลายวิธีนะนอกจากชีวจิตแล้วเราจะมีการฝังเข็มการนวดประคบสมุนไพรแผนไทยนะฮะหรือแม้แต่การใช้เลเซอร์
ค่ะ อืม อืมอืมอืม ค่ะ
หรือใช้เซลล์บำบัด
แล้ววิธีพิจารณาวิธีการรักษากับประเภทมะเร็งมะเร็งไหนที่มันจะรักษาอย่างนี้ได้ทั้งหมด
คือเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะเราใช้แผนปัจจุบันเป็นตัวนำก่อนนะครับเพื่อวินิจฉัยให้แน่ชัดว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วก็แบ่งขั้นว่าเป็นขั้นไหนเพราะว่าขั้นของมะเร็งเนี่ยมันแล้วแต่
ค่ะ อืม
มันจะบ่งบ่งบอกพยากรณ์โรคต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นการรักษาเราก็ให้โอกาส
ค่ะ
คนไข้ว่าเรารักษาแผนปัจจุบันเนี่ยแน่นอนแล้วนะคุณภาพชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรหลายคนเนี่ยทรมานเพราะเพราะว่า ผลจากการรักษา
อืมอืม
รังสีก็ตามการใช้เคมีบำบัดก็ตามซึ่งไอการรักษาทางเลือกผสมผสานเนี่ยเพื่อจะได้ปิดช่องว่างเป็นตัวช่วยทำให้
อืม
ไอปัญหาพวกนั้นหมดไปครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่คุณสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยผมว่า
ค่ะ
เรื่องอายุยืนไม่ต้องกังวลหรอกให้มันตามมาเองเอาสำคัญคือทำตอนนี้ให้มีความสุขที่สุดแข็งแรงที่สุดดีที่สุดแล้วก็ทุกอย่างมันดีเองนะครับ
อืม คุณหมอคำถามสุดท้าย stage ไหนระยะไหนที่จะรักษาได้ดีที่สุด
การที่เราจะรู้ ว่าเป็นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องการตรวจสุขภาพประจำปีอันนี้สำคัญ
ค่ะ
เราตรวจ ประจำปีเพื่อจะหาไอ้จุดที่มันเริ่มที่จะเป็นน่ะแล้วเรารีบรักษาแต่ตอนนั้นเลยก็จะได้ผลดีมากๆเลยฮะแต่ถ้าเป็นขั้นหลังๆแล้วเนี่ยก็คือมีอาการแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยผลการรักษาก็จะสู้กับ
อืม อืม
การที่พบก่อนล่วงหน้าไม่ได้ นะฮะ
อืมถ้ายังไงก็ตามวิธีที่ดีที่สุดนะคะคือการปกป้องดีกว่าที่จะมารักษาแต่ถ้าเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะก็มารักษาละกันเพราะเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เทคโนโลยีทางการแพทย์เดี๋ยวนี้ สุดยอดนะคะทำให้พวกเรานั้นอยู่ได้อายุยืนมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็จะทุเลาลงไปได้นะคะ
Happy Life กับคุณ
อืม โล่ง อร่อยมาก ฮอตต้า ดี ผลิตจากขิงแก่สด สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือนทุกแก้ว ตามไปดื่มฮอตต้ากับปอที่เกาหลี คลิก ฮอตต้าได้มากกว่าน้ำขิง
ผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงเป็นผู้นำติดต่อการค้ารุ่งวันอังคารวาสนาดีมีความสามารถวันพุธมีเงินทองใช้ร่ำรวยจะได้เป็นเศรษฐีถ้าอยากฟังกันแบบเต็มอิ่มจุใจโทรดอกจันสี่เก้าแปดแปด confirm
ครัวง่วนสุนประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าแสน บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
ย่างย่างทอดทอด ทอดทอดย่างย่าง อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ สองเปอร์เซ็นต์เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมาส่งความคุ้มค่าสานสัมพันธ์ในครอบครัวไทย
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวไว
อยากขายรถ เข้าดิวฟิช มือถือพัง เข้าดิวฟิช เครียด เข้าดิวฟิช ซื้อง่ายขายฟรีที่ดิวฟิช
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วโยม
ผู้กองว่ายน้ำแข็งไหมเฮ้ย เฮ้ย
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์
ช่วงของ Happy Trip Happy Time วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของคนกทมก่อนนะคะเพราะว่าโครงการต่างๆที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่ได้พูดคุยกับเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าสนใจมาก ท่านยังมีโครงการอีกหลายหลายหลายเรื่องนะคะที่ได้ท่านได้ทำลงไปแต่วันนี้ค่ะอยากจะทราบว่าสโลแกนของกทมนั้นทั้งชีวิตเราดูแล มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ไหนไปถึงไหนเดี๋ยวไปพบกับท่านพร้อมๆกันค่ะวันนี้เราจะได้นะฮะมาได้รับทราบว่าโครงการโตไปไม่โกงยังไม่รู้จักเลยว่าโครงการนี้ทำอะไรกันบ้างค่ะ
เลยคิดว่าเราน่าจะสอนเด็กให้ให้รักชาติ
ค่ะ
ในทางที่ถูกต้องสอนในเรื่องศีลธรรมเรื่องการมีความรับผิดชอบมีจิตอาสามีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับก็เลยให้กทมยกร่างหลักสูตรกับนิด้าเพื่อสอนให้เด็กมีศีลธรรมจริยธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตอาสามีความรับผิดชอบแล้วก็มีชีวิตอย่างพอเพียงในที่สุดก็ออกมาเป็นหลักสูตรเริ่มใช้ที่ประถมก่อนแล้วก็ปีนี้จะขยายไปถึงม หก แล้วครับ
ดีนะคะซึ่งไปอยู่ในหลักสูตรเลยนะคะแล้วก็วิชานี้ชื่อว่าวิชาโตไปไม่โกงยังมีอีกหลายโครงการโดยเฉพาะของโครงการเด็กๆค่ะท่านว่ามีโครงการอะไรคะ
โครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องนะครับผมเป็นห่วงน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่มาจากชุมชน
ค่ะ
อาหาร มื้อก่อน มาเรียนเนี่ยนะครับคืออาหารเย็น
ค่ะ
ห้าหกโมงเย็นวันก่อนหน้านะครับและถ้าไม่ได้ทานอาหารเช้าเนี่ยอาจจะต้องรอถึง
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเที่ยง
อืม
ถึงจะได้ทำงาน
ค่ะ
อาจจะอ่อนแออาจจะไม่หิวไม่มีสมาธิ
ค่ะ
ก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาให้อาหารเช้าฟรีกับเด็กทุกคนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม ค่ะ
ทดลองเริ่มเมื่อหนึ่งสิงหานะครับตอนนี้เป็นโครงการ
ค่ะ
ต่อต่อเนื่องแล้วนะครับทุกโรงเรียนนะครับครับ
ทุกโรงเรียนที่อยู่ในกทม นะคะรวมแล้วก็ตอนนี้ก็ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน
ใช่ครับ
คิดเป็นจำนวนคนเด็กนักเรียนที่มาทานอาหารเช้านะคะ สามแสน กว่าคนแล้วนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนเด็กๆที่เป็นของชาวกทมนะคะ นอกเหนือจากนั้นคนแก่ล่ะ
เรากำลังจะเปิดโรงพยาบาลผู้สูงอายุที่เขตบางขุนเทียนนะครับ
ค่ะ
โดยที่จะให้บริการแก่ผู้ป่วยนอกก่อน
ค่ะ
วันที่ห้าธันวาคมที่ถึงนี้
เปิดแล้วเหรอฮะ
ห้าธันวาคมนี้ครับ
ว้าวครบเลยถ้าอย่างนั้นสโลแกนที่บอกว่าทั้งชีวิตเราดูแลหมายถึงอะไรท่านผู้ว่า
หมายความว่าตั้งแต่ก่อนเกิดนะครับ
ก่อนเกิดทำอะไรคะ
พ่อกับแม่ไปขอคำปรึกษาจากโรงพยาบาลหรือศูนย์สาธารณสุขของกทมได้นะครับ
อ๋อ อื ม
ดูแลตอนตั้งครรภ์ตอนโตมาเป็นเด็กนักเรียนนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีฝึกอาชีพให้มีอะไรให้จนกระทั่งผู้สูงอายุเนี่ยเราก็
อ๋อ
มีชมรมผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือโรงพยาบาลที่บางขุนเทียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับซึ่งในขณะนี้เรากำลังจะติดตั้งกล้องวงจรปิดให้
ค่ะ อืม
ชุมชนต่างๆนะครับกันไว้
ค่ะ
สองหมื่น ตัวครับ
ค่ะเพราะสำคัญมากนะเพราะว่าเวลาเราเดินกลางคืนหรือว่าตอนที่เปลี่ยวๆถ้าเกิดมีกล้องก็จะทำให้ขโมยโจรอะไรต่างๆก็ไม่กล้าท่านผู้ว่าคะจะฝากอะไรให้กับคนทั้งประเทศไหมคะโดยเฉพาะชาวกทม
กรุงเทพ กรุงเทพไม่ใช่เป็นเมืองของคนกรุงเทพเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นเมืองของคนทั้งประเทศ
ค่ะ
แล้วก็กทมก็พยายามดูแลทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
โดยไม่แยกแยะว่ามีทะเบียนบ้านหรือไม่มีทะเบียนบ้าน
ค่ะค่ะ
ทั้งชีวิตเราดูแลครับ
ค่ะแฟนๆรายการที่เป็นชาวกทมก็คงอยากจะเห็นโครงการดีๆเช่นนี้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะท่าน
ครับ
วันนี้หลีขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยากจะรับชมย้อนหลัง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แฮปปี้ไลฟ์คุณรีสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี